สวัสดีวันพฤหัสบดีที่ 17 มิถุนายน 2564 นะครับ พบกันได้ทุกวันกับบทวิเคราะห์ฟุตบอลจากเฮีย ทางช่อง YouTube กวินกูรูสปอร์ตนะครับ คืนนี้ศึกฟุตบอล ยูโร 2020 ก็ ยังมีลงสนาม ให้ลุ้นให้เชียร์กันอีก 3 คู่นะครับ หลังจากที่เมื่อวานเนี่ย โอ้โห ต้องบอกว่ามันมากๆนะครับ 3 คู่เมื่อวานก็ได้ทีมที่เข้ารอบเป็นทีมแรกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ นั่นก็คืออิตาลีนะครับ ที่เมื่อวานเฮียให้ไปด้วยนะ ก็ใครตามก็แฮปปี้ไป ส่วนทีมที่ตกรอบทีมแรกก็ เป็นตุรกีนะครับ แพ้ 2 นัดติดนะ ตกรอบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ คัดมาให้ 1 คู่เน้นๆเหมือนเดิมนะครับ ไปกันที่ กลุ่ม C ครับ คู่นี้ลงทำการแข่งขันเวลา 2 ทุ่มนะครับ ยูเครนจะเจอกับ นอร์ทมาซิโดเนียนะครับ คู่นี้แพ้กันมาทั้ง 2 ทีมนะ นัดแรกนะครับ มาดู Head to Head กันก่อนครับ Head to Head คู่นี้ก็ต้องบอกว่ายูเครนดีกว่า เจอกันมา 3 ครั้งนะครับ ยูเครนชนะได้ 2 นะ มาซิโดเนีย ชนะได้ 1 นะครับ ยูเครนครับ นัดล่าสุดแพ้ เนเธอร์แลนด์นะครับ แบบโอ้โห ต้องบอกว่าสุดมันนะ 3-2 โดนนำไปก่อนนะครับ 2-0 ตีเสมอได้ 2-2 แต่ก็คุมไม่อยู่เลยครับ มาโดนยิงนะครับ นาทีที่ 85 นะ ก็แพ้ 3-2 ครับ เสียดายมากๆ แต่ถือว่าเล่นดีนะครับ นัดที่แล้วของยูเครนวันนี้พลาดไม่ได้แล้วนะครับสำหรับยูเครนโปรแกรมนัดต่อไปจะเจอกับออสเตรียนะครับ ส่วน นอร์ทมาซิโดเนียครับ นัดที่แล้วถือว่า เป็นนัดแรกในประวัติศาสตร์นะครับ เล่นรายการใหญ่ครั้งแรกของ ทีมชาตินอร์ทมาซิโดเนียนะ ก็โดนนำไปก่อนนะครับ แต่ก็มาตีเสมอได้จากโกรันปานเดฟนะ รูปเกมเนี่ยทำท่าว่าจะเสมอแล้วนะครับ นัดที่แล้ว แต่ก็คุมไม่อยู่ครับ ท้ายเกมช่วง 12 นาทีสุดท้ายครับ มาโดนยิง 2 ลูกเลย นะครับ ก็แพ้ 3-1 โปรแกรมนัดต่อไปจะเจอกับ เนเธอร์แลนด์ครับ ถือว่าหนักมาก ถ้าวันนี้พลาดก็ เรียบร้อยเหมือนกันนะครับนะ ตกรอบแน่นอน นะผู้เล่นหลักๆนะครับของยูเครนวันนี้ คาดว่าจะลงสนามเต็มสูบนะครับแน่นอนนะครับ ส่วนนอร์ทมาซิโดเนียก็วันนี้ ต้องจัดเต็มนะครับแพ้ไม่ได้แล้วนะครับทั้ง2ทีมดูตารางคะแนนกันบ้างครับกลุ่มนี้ อยู่กลุ่ม C นะครับ ออสเตรียนำนะครับเนเธอร์แลนด์นะครับแต้มเท่ากันแต่ลูกได้เสียดีกว่า1ลูกนะครับส่วนยูเครนกับ นอร์ทมาซิโดเนียยังไม่มีแต้มนะครับ ไปดูความพร้อมตัวผู้เล่นกันบ้างนะครับยูเครนวันนี้มาในแผน 4-3-3 นะ ตัวหลักๆเนี่ยวันนี้ลงครบนะครับนะทั้งอเล็กซานเดอร์ซิเซนโกวันนี้ขึ้นมายืนข้างหน้าเลยนะครับต้องการประตู นะครับ แล้วก็มีโรมันยาเรมชุกนะครับแล้วก็ อังเดยามาเรโกนะครับที่นัดที่แล้วยิงสุดสวยนะ นะครับ เสียบเลยนะครับเสียบสามเหลี่ยมเลยนะครับส่วนนอร์ทมาซิโดเนียวันนี้ก็ชุดใหญ่ครับอเล็กซานเดอร์ ทาสคอฟสกี้นะครับโกรันปานเดฟนะ เอสการ อาริโอสกี้นะเอริฟ เอลมาร์นะครับ ออฮานอาเดมี่นะครับลงนะครับวันนี้ ทั้งสองทีม ฟัดกันมันแน่นอนนะครับเพื่อ3แต้ม นะครับใครพลาดท่าเนี่ยตกรอบ ตามเบลไปแน่นอนนะครับ วันนี้ชอบยูเครนนะใครที่ดูยูเครนนัดที่แล้วที่เล่นกับเนเธอร์แลนด์เนี่ยไม่ได้เป็นรองนะแล้วก็เกม สวนกลับของยูเครนเนี่ยต้องบอกว่า น่ากลัวแต่นัดที่แล้วเนี่ย จบไม่ได้เองนะครับในช่วงครึ่งแรกแล้วก็มาโดนเนเธอร์แลนด์ยิงข้างหลังนะครับ นะแต่ยูเครนก็เป็นทีมที่ มีทรงนะเป็นบอลมีทรงนะครับของ อังเดรเชฟเชนโกนะครับกุนซือใหญ่ก็วันนี้เชื่อว่ายูเครน ดูดีกว่าครับชื่อชั้นนะ แล้วก็เกรดบอลนะครับรวมถึงระบบทีมดีกว่าวันนี้เชื่อว่ายูเครน จะเก็บ3แต้มได้ครับเอาชนะนอร์ทมาซิโดเนียได้นะครับส่วนถ้าอยากได้ทีเด็ดแบบฟันธงเน้นๆทุกวันทั้งบอลเต็งบอลสเต็ปสามารถไปติดตามได้ที่เพจ Facebook กวินกูรูสปอร์ต FC กดลิงก์ใต้คลิปนี้ไปได้เลยครับก่อนจากกันวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้เฮียด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้ขอให้ลุ้นเชียร์บอลคืนนี้กันให้สนุกโชคดี เฮงๆรวยๆสวัสดีครับ